แน่
ถือได้ไหม
พอดีเป๊ะ
ได้อยู่
อ่า
ตอนนี้ชิมลางภาพยนตร์ด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นที่จะได้เล่นก็เอาจริงๆ ก็ได้เจอกับพี่เสือมาบ้างในงานผ่านๆมาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่เคยได้เจอพี่เสือแบบเต็มตัวขนาดนี้เหมือนกันก็ตื่นเต้นที่ได้เล่นได้เล่นภาพยนตร์เนาะก็ แล้วพอมันเป็น comedy มันเป็นจังหวะแบบที่พี่เสือกำกับด้วยก็แบบว่าเฮ้ยแบบ เอออยากเล่นอ่ะ คือครั้งแรกที่อ่านบทครั้งแรกที่ได้มาก็แบบว่าชอบชอบเลยแล้วก็ อยากทำให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่ทำได้
สำหรับ comedy มันจะเก่งไหมอะสำหรับเราหรือว่าต้องไปฝึกเทคนิคยังไงบ้าง
คือความจริงแล้วผมไม่ใช่คนตลกนะฮะ ผมคนจริงจังไงจริงจริงผมคนจริงจังแต่ว่าหมายถึงว่า เชื่อเชื่อในมือพี่เสือ เชื่อในมือ Get More Film เชื่อว่าเชื่อว่า ถ้าได้ผ่านการเวิร์กช็อปได้ผ่านอะไรมา ผมว่าผมว่ามันจะมีจังหวะบางอย่างของพี่เสือที่ที่ที่มันสนุกแล้วมันตลกแล้วทุกครั้งที่ได้ออกกองกับพี่เสือก็คือ มันมันสนุกมากมันสนุกสนุกจริงๆครับผมแล้วก็แบบอย่างเรื่องก่อนอย่างเงี้ยฮะ อยู่ในกองคือแบบหัวเราะกันแบบน้ำตาไหลแบบว่า เข้าใจเลยว่าการที่เราจะส่งความตลกความสนุกไปให้คนดูได้อะก่อนอื่นเลยคือ นักแสดงเองทีมเองก็ต้องสนุกไปกับมันด้วยซึ่งผมเชื่อเชื่อใน Get More Film จริงๆ
เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากอัพในเรื่องนี้แหละเนาะ
ก็คงได้
ค่ะพูดถึงงานเพลงด้วยใช่ไหมคะจะมีงานเพลงยังไงบ้าง
<laughs> ครับผม ก็ เพลงตอนนี้ก็มี Up to You นะฮะก็เป็นซิงเกิลแรกแล้วก็ตอนนี้กำลังทำซิงเกิลสองอยู่ครับผมกับ Thirty Bird ครับ
เห็นว่าก่อนหน้านั้นเราไม่ได้มีความมั่นใจในการที่จะรับงานเพลงเลยมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับผมผม คือตอนแรกอ่ะก็คือ เหมือนปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับอ่ะเท้าความนะต้องเท้าความนิดนึงว่าปีที่ผ่านมาก็คือเรารับงานแล้วก็แบบว่ามันก็จะมีแบบ ปะปนการร้องเพลงเข้ามาซึ่ง เป็น skill ที่เรา ไม่มั่นใจมากๆเลยเป็น skill ที่เราแบบว่าติดลบมากๆเพราะว่าเราตั้งแต่เด็กก็ไม่เคยร้องไปคาราโอเกะกับเพื่อนไม่เคยร้องเป็นสายนั่งกินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็แบบว่า พอต้องมาร้องเพลงพอร้องมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เออเราไม่ได้แค่ อยากร้องเราอยากร้องให้มันดีขึ้น อยากพัฒนา skill ส่วนนี้ให้มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกับผู้จัดการเนาะพี่จัสตินว่า คือจะมีการคุยกันทุกปลายปีว่าในปีต่อไปอยากจะทำอะไรอยากพัฒนาตัวเองด้านไหนอยากก้าวข้ามกรอบตัวเองในในตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเอออยาก ร้องเพลงให้ดีกว่านี้
เรามีแรงบันดาลใจไหมที่ทำให้เราก้าวออกมาจากจุดจุดนั้นได้
พอเหมือนเราได้ลองทำมันไปเรื่อยๆเราเราเริ่มรู้สึกว่า น่าจะเริ่มจากตัวเองแหละว่าเอออยากทำมันให้ดีดีกว่านี้ดีขึ้น อยากพัฒนาสิ่งนี้ให้มันดีแบบ <coughs> ไม่ได้อยากแบบว่าแค่แบบโอเคก็ขึ้นไปร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จบไปอยากให้ทำให้มันดีมันมันมันคือมันมันเป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่งแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งคือ คือพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนจริงๆเพราะว่าเหมือนแบบว่า เวลาเราบอกขอบคุณเขาหรือว่าเราเราได้พูดขอบคุณเขาอ่ะมันมีข้างในที่มัน อธิบายไม่หมด เพียงแค่คำว่าขอบคุณมันมันพูดได้ไม่หมดจริงๆก็เลยคิดว่าอยากจะ หาสร้างผลงานอะไรบางอย่างที่ที่เราจะได้ connect กับทุกคนมากขึ้นได้สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนมากขึ้นสร้างความสุขให้ทุกคนมากขึ้น
ก็คือหลังก็คือหลังจากนี้ก็จะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆให้กับแฟนคลับได้ชมกันเรื่อย
ก็ก็คงมีมีครับมี
ซิงเกิลสองจากพี่ Tilly Birds ด้วยมันยากง่ายยังไงคะเพราะว่า
ครับ อยากมา
เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็โอ้ยปล่อยแต่ละเพลงยากเหมือนกัน
<laughs> แต่ว่าเหมือน คือก็ก็ได้เจอกันบ้างอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเป็น รุ่นพี่รุ่นน้องคณะนิเทศเนาะก็แบบว่า เขาก็ช่วยเราเต็มที่เต็มที่จริงๆก็เป็นยังไงต้องรอติดตามแล้วกัน
แต่มันจะเป็นแบบว่าแนว
พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มันจะเป็นแนวที่แบบว่าสื่อยังไงคะเศร้า
ต้องรอติดตามต้องรอติดตามจริงๆเร็วๆนี้
อืมต้อง เร็วๆนี้ไหมคะ โอเค
เร็วจริงเร็วๆนี้จริง
ๆก็คือล่าสุดวันที่สองสิงหาได้ควงคุณแม่ออกงานครั้งแรก
ครับผม ครับผม
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่แบบ ได้พาคุณแม่ออกงานอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นดีใจคุณแม่ตื่นเต้นมากคุณแม่ตื่นเต้นมากคุณแม่บอกว่าอุ้ยพูดไม่ถูกเลยอัพจะแบบให้แม่พูดอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าแล้วแต่แม่เลยไหลเลยตามสคริปต์ได้เลยแม่พูดไม่ถูกเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
คุณแม่ตื่นเต้นบ้างไหม
คุณแม่คุณแม่น่ารักครับ
ก็คือเป็น moment หวานๆน่ารักเนาะ
อืม
ติดใจเลยไหมคะงานน่าจะควงคุณแม่ออกงาน
น่ารักมาก
เออ
เรื่อยๆไหมคะเป็น
คุณแม่จะยอมออกหรือเปล่าตอนเนี้ย
แม่ลูก
<laughs> ต้องถามคุณแม่ครับอันนี้
แต่วันนั้นก็ happy ใช่ไหมคะคุณแม่ก็โอเค
happy ครับ happy ครับ
ช่วงนี้จะเห็นอะไรอีกนอกจากเพลงนอกจากอะไรอย่างงี้นอกจากภาพยนตร์มีอะไรอีกอัปเดตไหม
ก็ความจริงเรามีให้ติดตามเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมแล้วก็มีทางช่อง YouTube ด้วย UpPoompat ครับมีรายการ Up Skill ครับที่แบบว่าจะพาไปเจอคนที่ professional ในด้านต่างๆแล้วเราไปเรียนรู้จากเขาอย่างที่ผ่านมาก็จะมีแบบว่า เรียนตัดผมกับพี่โทนี่อะไรอย่างเงี้ยครับมีจับงูกับพี่นิกวาไลฟ์มีแบบไปแต่ง drag กับพี่ปันปันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เหมือน เหมือนรายการเซิร์ฟตัวเองในระดับหนึ่งเพราะเราค่อนข้าง เนิร์ดนิดนึง <laughs> ก็
อยากทำอะไร
ชอบชอบเรียนแบบชอบรู้ชอบแบบว่าชอบแบบไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งหนึ่งที่ได้คือการได้คุยกับ
ไม่หยุดที่จะเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกๆคนที่ที่ได้มารายการจริงๆนะเหมือนแบบว่าแต่ละคนจะแบบกว่าจะมาอยู่จุดนี้ได้มันผ่านอะไรมาเยอะมากๆแล้วแบบว่า มันสนุกมากจริงๆครับผมก็ฝากด้วยครับผมแล้วก็มี Aperture ที่เป็นไลฟ์สไตล์อยู่ปกติครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็ก็คงมีหนังมีซีรีส์มีภาพยนตร์ให้ติดตามกันต่อไปครับ
เห็นบอกว่าปลายปีเดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือโปรเจกต์วันเกิด
ครับผม อ่าใช่ครับ
ที่เตรียมอันนี้ใหญ่เลยไหมรอบนี้
อยู่ใน process การประชุมครับผม แต่ว่าเรามีธีมเรามีอะไรแล้วล่ะ แต่ว่าก็กำลังค่อยๆ ไม่ค่อยอะประชุมทุกวันเลยครับผม
แสดงว่าต้องขึ้นสเกลใหญ่ถ้าแบบบอกว่าประชุมทุกวัน
<laughs> ทำงานเสร็จก็ประชุม ก็คงเป็นแฟนมีตแบบ in person ครั้งแรกเนาะเพราะว่าปีก่อนที่จัดไปมันเป็นแบบออนไลน์ เนื่องด้วยมาตรการต่างๆ ปีนี้เราแบบ มันผ่อนคลายมากขึ้นเนาะเราก็มีโอกาสได้เจอพี่ๆน้องๆ แฟนคลับทุกคนแบบ ตัวต่อตัวแบบฟันต่อฟันตาต่อตาแบบจริง ๆ แล้วอ่ะก็ดีใจดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเตรียมตัวครับ
ก็จะเป็น moment แบบว่าคนที่รักมาอยู่ในวันสำคัญของเรา
ใช่
ทำมาโยงเราแล้วก็อีกขออัปเดตอีกอันหนึ่งก็คือคอนเสิร์ต Million Boy
อ่ะครับ
อ่าตอนนี้แบบ
ใกล้แล้ว
ได้แล้ว
ใกล้แล้ว ก็ฝากด้วยนะครับ ยังกดบัตรได้นะครับผมก็ ตื่นเต้นอ่ะอันเนี้ยนะมันก็สเกลใหญ่เหมือนกันนะมันก็แบบว่าเป็นเวทีใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ ทุกคน ทั้งแปดคนเลยละ ก็แบบว่าเต็มที่เต็มที่มากๆ คือ ทุกครั้งที่ได้ไปซ้อมหรืออะไรเงี้ยได้เจอทุกคนก็แบบว่า สนุกขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ได้ไปซ้อมเหมือนมันสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ เรา เวลาเราซ้อมอะทุกคนแบบเต็มที่แล้วก็ใส่แบบเต็มร้อยจริง ๆ ก็ฝากด้วยครับผมคงคงไม่มี ไม่น่ามีโอกาสไหนที่จะได้มารวมตัวกันแบบนี้เท่าไหร่แล้ว
แฟนๆหลายคนเองก็ลุ้นโชว์คู่ โชว์คู่เก้าอาร์จะมีไหม
ครับผม
ยิ้มแบบนี้
อันเนี้ยคุณต้องคุณต้องไปเคลียร์กับคนทำสคริปต์เลยนะ
เอ๊ะ เอ๊ะยังไง
อ่าให้เรายิ้มให้คำตอบแล้วกัน
นะให้ไปคิดต่อ
<laughs> ครับ
โอเคได้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ไม่ก็คือกันอย่าง เดี๋ยวก็ได้ค่ะ ให้อินเสิร์ตแล้วเนาะ
ครับ
อินเสิร์ตอินเสิร์ต
อ่าไปนิดนึง